วันที่สอง โอ้ยป้าจ๋า คือหันบ่ถึกเนาะ อ้วนหมกสวยงาม สนใจติดต่อเจ๊ได้นะจ๊ะ สวยงามเลิศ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 ค่ะ เข้าเช้าวันแรก แต่เป็นวันที่สองก็คือวันแรกที่เพิ่นลืมตาดูโลกเนาะ วันแรกผมห้อง เอส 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 อันนี้เป็นชุดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่พ่อบ้านสับเปลี่ยนจากชุดที่สี่ทั้งหมดมีเก้าโตด้วยจ้ะ พัดกันไปอันนมแม่ ตัวละหนึ่ง อีชุดละ ชั่วโมงหรือสองชั่วโมง จนกว่าเพิ่นสิมาห้องแอดแอดอัดอัดนะ ก็เอามาพักแล้วก็เอาชุดนี้ไปเปลี่ยนแบบนี้ เบิดมือแล้วจ้ะ มาน้อยนะ ก็คือยังให้ อยู่ใกล้แม่อยู่คือเก่านะจ๊ะ แต่เราก็อยู่ใกล้ชิดเพราะว่าแม่เพิ่นพุดลุกพุดนั่งพุดนั่งพุดลุก แม่สาว แม่สาวจ้า ของวันที่สองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามลูกของแม่ไข่มุก หนูเองค่ะ หนูเองค่ะ ลูกของแม่ไข่มุก ยังอีกแม่หลังอานหนึ่งตัวนะจ๊ะ ถ้าเกิดจังใดป้าจ๋าสิรีวิวให้เบิ่งอีกเด้อพี่ๆน้องๆ ถ้ามันไผเป็นสาย ทาสน้องหมาทาสน้องแมว ติดตามป้าจ๋าได้เลยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับซับสไครบ์ อยากได้เวลาไวๆเด้ ฝากกดไลค์กดแชร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ป้าจ๋าบ้าไปแล้ว ลืมก็ งามมาลำงามมาเหลือเช้าของวันใหม่แล้วนะจ๊ะ แยกให้เพิ่นกินทีละล็อตทีละล็อตนมเพิ่นบ่พอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆบ้านเลยนะคะ หนูลูกของแม่ไข่มุกค่ะ ไม่ใช่หมาป้าจ๋านะคะ เป็นหมาของเฮียกับหมาเจ๊ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวยาว มีทั้งสีสีน้ำตาลคือแม่เพิ่นเลยจ้า สวยงามสวยงาม ป้าจ๋าสิเอามาฝากเรื่อยๆเด้อถ้าเพิ่นยังอยู่กับป้าจ๋า เพราะว่าพอเพิ่นโตนี่ อ่า เจ้เพิ่นก็สิเอาไปฝั่งพุ่นแล้วก็สิมีคนดูแลเป็นพิเศษนะนะจ๊ะเนื่องจากว่า ป้าจ๋ากับพ่อบ้านมัน สิสิเบิ่งบ่ บ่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 ได้อะนะ เวลามันสิ ให้สองโตนี่บ่ได้อะนะจ๊ะ เบิ่งดูป้าจ๋าว่าให้สองโตเออเหลือล่ะ ให้เด็กๆบ่ได้เบิ่งดูเป็นตาแพงบ่จ้ะปากก็แดงๆอุ้ยตุ้ยอุ้ยตุ้ยอยู่ สาวกมา มาเบิ่งป้าจ๋าเด้อ กินนมแล้วพ่อบ้านนอนเฝ้า ป้าจ๋าก็นั่งท่าทางนอก คอตอนคลอดอ่ะ พ่อบ้านก็อยู่กับข้างในก็ ดึงลบกับส่งมาให้ป้าจ๋าเสร็จ มาเด้อจ้า ป้าจ๋าเอามาฝากมาฝาก กล้องป้าจ๋าก็นี่ บ่อยากกันนะปานใดเด้อ เช้าวันใหม่นะจ๊ะ เช้าของวันใหม่ชีวิตสดใสเด้อจ้ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ